สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหด นี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ เหตุการณ์รถขุดจิ๋วติดหล่ม อยู่ใน ป่านะครับ มาทำภารกิจ ขุดร่องน้ำ แต่ว่าพลาดท่าจม อยู่หลังสวนยางครับ ที่บ้านโคกเมืองตำบลสแก อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ จมมาวันนี้วันที่สี่ครับ จมปั๊บหาไม้หาอะไรรองไม่ขึ้น เรียกโกเอ่อ รถมาช่วย คันหนึ่งก็ไม่ขึ้น คราวนี้มาถึงคิว ของโกเบ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี ทีมงานเถ้าแก่น้อย เสี่ยววามาเอง กำลังลองไม้ นะครับเพื่อเดินเข้ามา อยู่ด้านหน้านะครับ วันนี้วันที่สี่ครับ ของการจมอยู่ตรงนี้ เครื่องยนต์ไม่รู้เสียหายหรือเปล่าน้ำท่วม ทีมงานสูบน้ำออกไปแล้ว กว่าจะเข้ามาได้ครับ สำหรับ หน่วยกู้ภัยของเรา เสี่ยววาใช้เวลานานครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูกันสั้นๆก่อน ดูบรรยากาศโดยรอบของรถขุดจิ๋วคันนี้ น้ำหนักประมาณห้าตันครับ นี่ จะมาขุดร่องน้ำตามแนวนี่ครับตามแนวรถมาเนี่ยแหละ รถนะเข้ามาด้านหลังฝั่งนู้นนะครับจะไปขุดอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับฝั่งรถ อ่าเสี่ยววากำลังยืนอยู่จะขุดเป็นร่องน้ำมาให้น้ำไหลไปข้างหลัง แต่ว่าพลาดท่า จมซะก่อนครับ มีการดึงแล้ว แต่ไม่ขึ้น ก็เลยทิ้งไว้อยู่ท่านี้ ประกอบกับพายุเข้า น้ำท่วมเลยครับ น้ำที่เห็นนี่เป็นน้ำฝนทั้งหมด จิ๋วแต่แจ๋ว ถึงจะจิ๋วแต่ท่ายากหนูเยอะ นี่เลยครับสโลแกน ของรถขุดจิ๋ว ใช้เวลากว่าจะเข้ามาถึง คลิปนี้สั้นๆนะครับ รอชมคลิปหน้าตอนกู้ครับสวัสดีครับ